คำถาม วิบากกรรมใดทำให้ลูกต้องจำใจขายหวยใต้ดินอยู่ระยะหนึ่ง ผลกรรมนี้จะส่งผลให้ลูกเป็นอย่างไร และลูกจะมีวิธีตัดกรรมนี้อย่างไรคะ ปัจจุบันลูกทำงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำไปใช้ ในอุปกรณ์เกี่ยวกับอาวุธสงคราม ลูกจะมีส่วนในกรรมนี้ไหมคะ แต่หากลูกนำเงินรายได้จากส่วนนี้มาทำบุญ จะได้บุญเต็มที่ไหมคะ มาฟังกันเลย ตัวลูกต้องจำใจขายหวยใต้ดินอยู่ระยะหนึ่งนั้น ก็จะทำให้มีเชื้อ ที่จะผูกพันอยู่ในวงจรนี้บ้างจ้ะ จะแก้ไขก็จะต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นวิบากกรรม แล้วก็ไปชักชวนให้คนเลิกเล่นหวยด้วยจ้ะ ปัจจุบันโลกทำงานผลิตอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอุปกรณ์ที่นำไปใช้ในการสงครามนั้น ก็จะมีส่วนในการค้าอาวุธและมีส่วนในการฆ่ามนุษย์ ซึ่งจะทำให้เราไปเกิดในประเทศที่มีสงครามมาก จะมีโรคภัยไข้เจ็บและอายุไม่ยืนจ้ะ หากนำเงินนี้มาทำบุญก็จะได้บุญไม่เต็มที่ เพราะวัตถุทานไม่บริสุทธิ์ด้วยเหตุที่เงินนี้ได้มาจากการมีส่วนในการค้าอาวุธ และฆ่าคนจ้ะ ให้มองหาอาชีพอื่นเลี้ยงชีพและสร้างบารมีจะดีกว่าจ้ะ